ว่าจะมา ตอนไหนไปตอนไหนมันไม่ค่อยมีเหตุผลรองรับมาก ฉะนั้นโชคจึงเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยาก แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสามารถอธิบายได้ เมื่อไหร่ที่โชคเข้าข้าง คุณควรที่จะทำอย่างสุดความสามารถเพื่อรับโอกาสที่เข้ามากับโชค ผมว่านี่แหละคือประเด็นสำคัญ เพราะบางคนมีโอกาสแต่ไม่สามารถที่จะกลับไปถึงจุดสูงสุดที่โอกาสนั้นให้มาได้ เมื่อได้โอกาสแทนที่จะดีกลับกลายเป็นบางคนทำตัว ไม่ดีฟุ่มเฟือยโลภมาก ไม่รู้จักพอ แล้วก็ทำตัวไม่รู้จักใครด้วยนะครับ ย่อมไม่อาจรักษาความโชคดีนั้นไว้ได้นาน แม้ทุกอย่างจะมีเวลาจำกัดของตัวมัน แต่ที่กล่าวเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้ปฏิเสธโอกาสหรือโชค แต่อยากให้วิเคราะห์ตนเองสักหน่อย ก่อนที่จะรับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของโชคเนาะในเรื่องของโอกาสที่มันเข้ามา โดยตัวผมเองเนี่ยมักจะใช้3โอกาสในการที่จะดำเนินชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าในเรื่องของการทำงานนะ3โอกาสมีอะไรบ้าง 1 วิ่งไปหาโอกาสนะครับ วิ่งไปหาโอกาส การที่เราจะแสดงตัวตนของเรา หรือ เรามองสิ่งนั้นว่ามันเป็นโอกาสเนี่ย เราก็ควรที่จะวิ่งไปจับและเสนอตัวเองว่าอยากเข้ามาทำงานตรงส่วนนี้ เพราะเรารู้ดีว่าเราเป็นคนเชี่ยวชาญ เรารู้ปัญหาตรงส่วนนี้ดี เราก็ย่อมที่จะแก้ไขปัญหาได้ 2. สร้างโอกาสนะครับ ในกรณีที่เราไม่เห็นโอกาสไหนวิ่งผ่านหน้าเราเลยเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือการสร้างโอกาส การเข้าไปร่วมกับทีมต่างๆ ที่เขาเก่งอยู่แล้ว การเข้าไปร่วมทีมกับทีมที่ได้เกิดการยอมรับ การเข้าไปร่วมทีมคนที่เขาเก่งเพื่อที่จะแสดงหรือสร้างโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยให้ผู้ใหญ่ได้เห็น ให้ผู้ใหญ่ได้เข้าใจว่าเราก็มีศักยภาพอยู่นะ อันนี้คือการสร้างโอกาสและสุดท้ายนะ เมื่อไหร่ที่เราได้ดำรงตำแหน่งสูงๆเหมือนกับในชีวิตนี้เราได้รับมอบสิ่งต่างๆ เข้ามาจากผู้ใหญ่ เมื่อเราได้เป็นผู้ใหญ่บ้างนะครับ หรือเรามีตำแหน่งที่ระดับสูงบ้าง เราก็มอบโอกาสตรงส่วนนี้ให้กับผู้อื่นเช่นกัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิ่งไปหาโอกาส 2. สร้างโอกาส 3. มอบโอกาสให้กับคนอื่น